เมนูนี้เป็นเมนูที่ยอดฮิตใน TikTok เช่นเดียวกันค่ะ รสชาติจะเป็นอะไรยังไงนะคะก็ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง farpond Channel ค่ะ วันนี้ก็เปิดในห้องครัวนะคะ บอกเลยว่าฟ้าหาทำกลับมาอีกแล้วจ้าบอกเลยว่าคือจริงๆแล้วว่าใน TikTok มันมีของกินที่แบบแปลกๆหลากหลายอย่างเลยใช่ไหมทุกคน ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่ยอดฮิตใน TikTok เช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมทุกคนยำไอติมค่ะยำไอติมนี่คือไม่ได้บอกว่าดังใน TikTok มากโดยที่ว่า
ซื้อไอติมโคนไปทุกคนหลายๆอันรวมแล้วก็ยังมียำใช่ปะของเราก็คือว่าไปซื้อไอติมบอลค่ะทุกคนที่มีหลากหลายรสชาติแล้วมายำรวมกันดูซิว่ารสชาติจะเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็
ขอบอกของจ้า ของขอของหน่อย นี่เลยค่ะทุกคนก็คือของของเรานะจ๊ะก็คือไปซื้อในที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะคะไอติมก็คืออยากได้รสชาติไหนก็คือยำรวมกันเลยแต่ของเรานั้นก็คือจะเน้นเป็นโคนอย่างแรกเลยก็จะเป็นอันนี้ dark chocolate brownie จ้ะหนึ่งในดวงใจถามว่าเคยกินไหมไม่เคยค่ะ ต่อไปนะจ๊ะอันนี้เป็นรสอะไรอ่ะเป็นรสชีสเค้กหรอไม่รู้แต่ที่รู้คือมันเป็นแบบออกมาใหม่อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอร่อยมากขนาดไหนก็ หนึ่งในดวงใจเหมือนกันจ้ะ อย่างสุดท้ายทะดำทะดา นี่เลยค่ะเป็นฮอกไกโด milk rainbow นะจ๊ะนี่เลยน่ารับทานมากทางนั้นก็คือถามว่าเคยกินไหมก็ไม่เคยกิน วางจ้ะที่ฟ้าเอาไอติมแบบในเซเว่นมาทำเพราะว่าเขามีท็อปปิ้งอะไรเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปซื้อท็อปปิ้งอะไรเยอะแยะก็คือมีอยู่ในนี้อยู่แล้วไงมันก็ง่ายสะดวกต่อการทำมากๆเลยนะจ๊ะ อย่ารอช้าทำกันดีกว่าจ้ะอุปกรณ์เราก็มีนี่เลยค่ะทุกคนนี่ช้อนส้อมนะคะถ้วยนะคะจานนำทำอะไรไม่รู้ก็ที่รู้สวยงามไปก่อนนะคะขั้นแรกเลยก็คือเราก็จะแกะไอติมนะคะใส่ลงไปในไหนในชามค่ะอ่ะเริ่ม
ทาดำทาดานี่เลย ความเลย อย่างนี้เลยนะจ๊ะ
อันที่สองนะคะที่เราจะแกะก็คือรสนี้เลยค่ะเพิ่งเห็นชื่อรส Strawberry Cheesecake นะจ๊ะนั่นแหละ ก็แกะเลยแกะโลดแกะไปเลยจ้าเราไม่เคยกินรสนี้เลยนะ แล้วแถมเป็นดอกกุหลาบเห็นปะ น่าลองรับทานมากอ่ะขอชิมหน่อยดิ และอย่างที่สามนะคะที่เราจะแกะก็คือรสนี้เลยค่ะอันนี้นะคะเป็นรส dark chocolate brownie น่ารับทานมากเลยชิมิล่า
บอกได้เลยว่าน่าจะอร่อยนะดู ประเด็นคืออุ๊ยช็อกโกแลตอะไรอะทุกคน มันละลายแล้ว นี่เลยโอ้โหเสียดายไหมเสียดายมาก
และเราก็ จิ้มลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สนุกที่สุดค่ะทุกคนก็คือการยำนั่นเองค่ะ 1 2 3เริ่มจ้า นี่เลยทุกคนเราก็จะยำมันรวมกันแบบนี้เลยค่ะ
นี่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  แล้วก็ ยำแบบนี้เลย ทุกคนดูสิเหมือนเนื้อบราวนี่เลยที่ไหนได้ไม่เคยเต็มค่ะ จริงๆแล้วอะฟ้าอยากรู้รสชาติมากว่ารสชาติมันจะเป็นอะไรยังไงอะทุกคนเพราะว่าแบบดูดิเราเอาต่างรสชาติมารวมกันนะรสชาติแต่รสชาติมันคือมีเอกลักษณ์เฉพาะของเขาใช่ไหมล่ะ เราก็แค่ทำการขยำรวมกันแบบนี้เลยนะให้มันแบบ mix and match เข้าหากันเลย
นี่เลยนะทุกคนหน้าตาตอนยำเสร็จนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย คือเป็นให้แบบว่าเละตุ้มเป๊ะมากๆเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีทั้งหมด3รสชาติเลย เรามาดูซิว่ารสชาติเขาจะเป็นอะไรยังไงเมื่อเอามาผสมกันนะคะ ด้วยความที่มันยำไอติมอะเนาะ นี่ รสชาติมันจะเป็นประมาณแบบนี้ทุกคน คือมีความกรุบกรอบของโคนไอติมใช่ไหมคะ แล้วเนื้อไอติมของเขาอ่ะ คือกลิ่นช็อกโกแลตอ่ะ มันจะแบบนำโด่เลย มันจะแบบตีตื้นขึ้นมาเลยนะ แบบสูงมาก สักพักหนึ่งก็จะมีกลิ่นสตรอเบอรี่ตามมา กลิ่นนมฮอกไกโดมิลอ่ะ คือมันไม่ค่อยมีเลยอ่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นกลิ่นของแบบสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลต มันเป็นให้แบบว่าอร่อยลงตัวดีนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ กินได้เพลินๆเลยแบบอร่อยมันกรอบๆเหมือนแบบเราไม่จำเป็นต้องกินโคนไปด้วยกินไอติมคือมันรวมกันอยู่แล้วจ้ะรวมกันเลย บางคำอ่ะทุกคนที่ฟ้ากัดเข้าไปก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงนะแบบเปรี้ยวของสตรอเบอรี่นะ และความที่แบบว่ามันมีท็อปปิ้งให้อยู่แล้วทุกคนเราไม่จำเป็นต้องใส่ท็อปปิ้งเพิ่มเลยอ่ะ อ่ะชิม คำนี้เป็นคำที่แบบว่ามีทั้งไอติมทั้งโคนเลยนะ ขนมหวานนะฟ้าว่าเอามารวมกันมันก็อร่อยเหมือนกันนะมันไม่เหมือนกับของคาวที่รสชาติมันจะโดดๆอย่างเงี้ยมารวมกันก็จะงงๆใช่ปะแต่นี่คือแบบขนมอ่ะเนาะเอามารวมกันก็คือดีอร่อยเลยนะจ๊ะฟ้าว่าทุกคนยำไอติมวันนี้ที่ฟ้าทำนะรวมทั้งหมด3รสชาติเนี่ยถือว่าผ่านเลยรอดเลยแบบ ไม่ได้แย่ไม่ได้บ้งเลยนะแซ่บจ้ะอร่อยจริงจ้ะกินตอนดูหนังเพลินเลยทีเดียวหมดชามไม่รู้ตัวเลยนะแบบ3โคนนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนถ้าใครอยากจะลองทำดูนะคะก็สามารถหาทำกันได้เลยนะในที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยอยากได้ไอติมรสชาติไหนที่เราชื่นชอบนะคะทุกคนเอามายำรวมกันบอกได้เลยว่าจะได้รสอีกรสหนึ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะอร่อยเข้าใจปะอยากให้ทุกคนลองทำจริงๆนะจ๊ะเอาล่ะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งไปด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบายสวัสดีค่ะจุ๊บ